สละเวลาห้านาทีตอนเช้า ตั้งนะโมสามจบแล้วสวดตาม ได้ผลทั้งคนทั้งสัตว์ผ่อนหนักให้เป็นเบา คนทุกคนย่อมมีกรรมเก่าที่ติดตามตัวมาตั้งแต่ในอดีตชาติ ที่เป็นตัวกำหนดปัจจุบันชาติ หลายคนคงเคยได้ยินว่า มีอาการป่วยบางโรคที่ไม่ว่าจะหาหมออย่างไร ก็ไม่สามารถตรวจหาสาเหตุได้ จนอาการแย่ขึ้นเรื่อยๆ บางก็ว่าเกิดจากเจ้ากรรมนายเวรตามทวงคืน วันนี้เรามีความเชื่อเรื่องคาถาเทวดา ที่จะช่วยผ่อนหนักให้เป็นเบา แก้โรคเวรโรคกรรมที่ไม่มีหมอคนไหนรักษาได้ ขอเพียงลองทำตามแล้วตั้งจิตให้เป็นกุศล อย่ารอช้าลองทำเลย คาถาแก้โรคภัยโรคเวรโรคกรรม ตั้งนะโมสามจบ นึกถึงพระพุทธเจ้าเป็นที่ตั้งก่อนแล้วท่องตามนี้ นะมะพะทะ ทาตุมัตตโก ยาวะเทวะ อยังกายโย ยาปะนายะ เวทนานุปัสสี ทุรัสสะ ยะทิทัง ปิณฑปาโต อุทธิเสนะ สัพพพุทธานุภาเวนะ สัพพเทวตา สัพพโรคาพยาธิ อันตรายโย วินาศสันติ คำแปล ดินน้ำลมไฟสักกะว่าเป็นธาตุ ขอเพียงเพื่อให้กายนี้ยังอัตภาพ เวทนาทั้งกายทุกต่างๆ สิ่งนี้ขอบิณฑบาต และอุทิศให้แก่เหล่าปวงสัตว์ ด้วยอานุภาพแห่งพระพุทธเจ้าทุกๆพระองค์ เหล่าเทวดาทั้งหลาย ขอให้โรคภัยไข้เจ็บ อันตรายต่างๆจงหายมลายสิ้น กลับคืนสู่ปกติด้วยเถิด แก้โรคภัยไข้เจ็บรักษาคนป่วย แก้โรคเวรโรคกรรมป้องกันอันตราย ต่างๆชะงัดดีนักแล ถวายเป็นพุทธบูชา ธรรมบูชา สังฆบูชา เทวบูชา สาธุ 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 หรือหากใครอยากลองอีกหนึ่งคาถาให้ลองสวด สักกตวาพุทธรัตนัง โอสถัง อุตตมังวรัง หิตัง เทวมนุสานัง พุทธเตเชนะ โสทินา นัสสันตุปัทวา สัพเพทุกขาวูปะสเมนตุเม สักกตวาธัมมรัตนัง โอสถัง อุตตมังวรัง ปิริราหูปัสสมนัง ธัมมเตเชนะ โสทินานัสสันตุปัทวา สัพเพพยาวูปะสะเมนตุเม สักกตวา สังฆรัตนัง โอสถัง อุตมังวรัง อาหุเนยยัง ปาหุเนยยัง สังฆเตเชนะ โสทินะ นัสสันตุปัทวา สัพเพพยา วูปะสะเมนตุเม พระคาถาบทนี้เป็นพระคาถาที่สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ทรงประทานให้เทพบุตร อุณหิตวิชัย ได้ท่องพระคาถานี้จึงได้มีอายุอยู่ในสวรรค์ต่อไป ผู้ใดหมั่นสวดพระคาถานี้จะระงับโรคภัยไข้เจ็บ ทั้งอายุยาวก็จะยืนยาว ให้เสกยากินแก้โรคก็ได้ และถ้าหากผู้ใดสวดเจริญอยู่เป็นนิจ นอกจากจะปราศจากโรคภัยไข้เจ็บรบกวนแล้ว ยังแคล้วคลาดจากภัยต่างๆ เช่น ราชภัย โจรภัย อีกด้วย วิบากกรรมเกิดจากสิ่งที่เราเคยทำไว้ในอดีต แล้วเกิดเป็นผลบาปตามมา จะแก้ไขต้องเอาบุญแก้ให้เราสร้างบุญ ทั้งทำทานรักษาศีลเจริญภาวนา สิ่งนี้ช่วยเราได้อยู่แล้ว ขอให้อยู่ในบุญเท่านั้น ประการสำคัญอย่ามุ่งแต่เพียงว่าจะไปแก้ไขวิบากกรรมในอดีต ที่สำคัญคือต้องระวังอย่าไปสร้างเหตุที่ไม่ดีในปัจจุบันด้วย อย่าสร้างกรรมใหม่ อะไรที่ไม่ดีอย่าทำ สิ่งที่ไม่ควรทำอย่างยิ่งคือ อกุศลกรรมสิบประการ คือการฆ่าสัตว์ เบียดเบียนรังแกสัตว์ ลักทรัพย์ ประพฤติผิดในกาม ผิดลูกผิดเมียผู้อื่น โกหกหลอกลวง พูดส่อเสียด ยุยงให้แตกความสามัคคี พูดคำหยาบ พูดเพ้อเจ้อ โลภอยากได้ของผู้อื่น คิดร้าย ปองร้ายผู้อื่น เห็นผิดจากทำนองคลองธรรม สมัยนี้มีเรื่องที่ต้องระวังอย่างหนึ่ง เมื่อก่อนโอกาสพูดคำหยาบมีไม่มาก เพราะพูดแล้วกลัวเขาโกรธ เดี๋ยวเราจะเดือดร้อน แต่ตอนนี้เทคโนโลยีพัฒนาไปไกล โอกาสที่จะพูดคำหยาบโดยไม่ถูกโจมตีกลับจางๆมีมากขึ้น เช่น การไปให้ความเห็นในเว็บบอร์ด ให้ความเห็นท้ายข่าวในอินเทอร์เน็ตเป็นต้น เขียนว่าเขาไปแล้วคนอ่านไม่รู้ว่าใครเขียน ดังนั้นเราจะเห็นว่าสำนวนในอินเทอร์เน็ตใช้คำค่อนข้างแรง เพราะผู้เขียนเหมือนไม่ต้องรับผิดชอบ เลยอยากว่าใครก็ว่าได้ และถ้าไม่มีความผิดจริงๆ ตำรวจไม่มาสืบจริงๆ อาจจะไม่รู้ว่าใครเป็นคนว่า แต่กฎแห่งกรรมส่งผลเสมอ แม้นึกว่าไม่มีใครรู้ เราคงไม่ต้องรับผลแห่งการกระทำจริงๆแล้วต้องรับ เพราะไม่มีอะไรหนีพ้นกฎแห่งกรรม กฎแห่งกรรมศักดิ์สิทธิ์กว่ากฎหมายบ้านเมืองเสียอีก น่ากลัวกว่าด้วย แล้วถ้าเราเกิดเข้าใจผิด ผสมโรงโจมตีกับเขาไปด้วย ทั้งๆที่จริงแล้วไม่ได้เป็นอย่างที่เราเข้าใจ วิบากกรรมเกิดขึ้นหนักเลย ยิ่งประเด็นที่เกี่ยวข้องกับทางศาสนา ไปตำหนิติติง โจมตีวิจารณ์ผู้ทรงศีล วิบากกรรมยิ่งหนัก พระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงบอกว่า ผู้ประทุษร้ายบุคคลที่ไม่ประทุษร้าย ผลแห่งวิบากย่อมกลับมาสู่ผู้กระทำเอง เหมือนคนเอาธุลีพุ่งซัดทวนลมไป ธุลีจะปลิวมาเต็มหน้าเราเอง ฉะนั้นอย่าทำเด็ดขาด ถ้าไปเห็นผลของวิบากกรรมด้วยตนเอง จะรู้ว่าน่ากลัวมากไม่คุ้มเลย ถ้าเราไม่ทำอกุศลกรรมบทสิบข้อ ก็เหมือนกับว่าเราสร้างเกราะป้องกันตัวเราไว้ดีพอสมควร และถ้าไม่ยุ่งอบายมุขด้วย ถือว่าชีวิตเราปลอดภัย เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ แล้ว นี่คือสิ่งที่เราควรทำให้ถูกต้องในปัจจุบัน และอดีตที่ผิดพลาดทั้งหลาย ลืมให้หมด นึกแต่เรื่องดีๆ แล้วตั้งใจทำความดีทุกชนิดอย่างเต็มที่ อะไรที่ไม่ถูกต้องไม่ทำอีกเด็ดขาด ถ้าทำได้อย่างนี้เราจะมีความสุขต่อไปในอนาคต แก้กรรมและสะเดาะเคราะห์ต่างกันไหม พฤติกรรมที่ทำไปแล้วเปลี่ยนไม่ได้ แต่สามารถแก้ไขผ่อนหนักเป็นเบาได้ ด้วยการทำความดีไปเจือจางบาปอกุศลให้เบาบางลง แล้วไม่ไปทำอะไรผิดซ้ำอีก จะเรียกตรงนี้เป็นการสะเดาะเคราะห์ ทำให้เคราะห์เบาลงก็ได้ ถ้าสะเดาะเคราะห์หมายถึงอย่างนี้ก็ถือว่าถูก แต่ถ้าไปสะเดาะเคราะห์ ไปทำพิธีตัดนั่นตัดนี่อะไรต่างๆนานาก็ไม่ใช่ ต้องถือตามหลักพระพุทธเจ้า คือละชั่วทำดี ทำใจให้ผ่องใส นี่คือการแก้ไขวิบากกรรมในอดีตที่ดีที่สุด ถ้าปัจจุบันเราเจอสิ่งที่ร้ายๆ อย่าหดหู่ ให้รู้ว่าทุกอย่างมีที่มาที่ไป มีเหตุก็แสดงว่าในอดีตเราทำไว้ไม่ดี ถึงได้เกิดเรื่องอย่างนี้ขึ้น แต่เมื่อรู้แล้วไม่ควรเพิกเฉย ให้แก้ด้วยการตั้งใจทำความดีในปัจจุบันให้ดีที่สุด ขณะเดียวกันอะไรที่ไม่ดี ไม่ทำอีกเด็ดขาด อย่างนี้คือการเห็นตลอดทั้งสาย แล้วดำเนินชีวิตอย่างถูกต้องสมกับเป็นพุทธศาสนิกชน